สวัสดีครับ พี่น้องสุโขสุคนผมช่องสวนป่ากาดำครับผม สวัสดีครับมาอยู่กับสวนสวนสวนป่ากาดำคือเก่า นะครับ ที่ให้เบิ้งนี่ที่ไทยเบิ้งอยู่นี่ก็ว่าอย่าเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ นี่ผมเคยเอา บัวหิมะลงมาปลูกนะครับ บัวหิมะลงมาปลูก อยากรู้ว่าปลูกอยู่ไสนะครับปลูกอยู่โคราชอำเภอหัวแถลงบ้านสมคานะครับ เรา เลยมาเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าปลูกลงไปแล้วปลูกก็ปลูกเดือนมกรานะครับ แรงก็แรงฝนก็บ่ตก เงินตั้งเป็นหมื่นนะครับเอาไปลงนี่ เรียบร้อยครับโยนเงินหมื่นลงดินคอเลาะตายเรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำก็บ่ได้หดฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยเลยมาเว้าสู่ฟังนะครับ ช่องสวนป่ากาดำก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้อง ว่าเขตโคราชว่าสิเอาอัน บัวหิมะมาปลูกนะครับ แต่ว่าก็บ่เคยย่อท้อนะครับ ครับ วันนี้ก็ ปลูกสวนทุเรียนแล้วก็ เอาไอ้ ต้นหมากมาปลูกความเลยพี่น้องหมากเตี้ย ชุมพรมาปลูก ปลูกก็ปลูกใส่ขี้ดินทรายบ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่ดอก พี่น้องเอ้ยบ่มแรงบ่ น้ำหยดน้ำเย็ดก็บ่ทันได้มีน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แห่งคอรอ ปลูกติดทั้งฟังทั้งกลางๆนะครับ ปลูกทุเรียนปลูกหยังไปแล้วครับเว้าสู่ฟังว่าบ่เคยยอมแพ้ว่าที่ ได้ลงทุนบัวหิมะแล้วก็ ว่ามันได้ถิ่มเงินใส่ขี้ดินแล้วก็มีแต่หญ้าอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ก็ว่าอยากลองเบิ่งว่าปลูกทุเรียนเพิ่นว่าทุเรียนได้ราคาดีแต่บ่ฮู้ว่าสิม่อมแรงบ่ม่อมแรงนะพี่น้องเอ้ยก็ปลูกกล้วยให้เฮ็ดเป็นฮ่มก็ลองเบิ่งนะครับ นั่นแหละก็อยากให้พี่น้องติดตามผมลองเบิ่งเด้อครับสวนป่ากาดำก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขสุคนเด้อพี่น้อง นั่นล่ะเห็นปลูก ทุเรียนขี้ดินทรายแดนแด่ มันสิได้ผลผลิตบ่พี่น้องเอ้ย มันสิตายแรงบ่ที่มุมแรงบ่นะครับ ก็เลยอยากให้ติดตามลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณสุขสุคนกดรับกดใครติดตามผมลองเบิ่งเราที่ได้ผลดีบ่เด้อครับเด้อ ช่องสวนป่ากาดำครับผม สวัสดีครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ขอฝากติดตาม ช่องสวนป่ากาดำในครับเด้อครับผม